สายหวานหน่อยวันนี้สวัสดีทุกท่านสวัสดีน้องแนนน้องเบียร์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมอยู่ที่ตลาดเสริมสุขบางบ่ออย่าเข้าใจผิดนะที่นี่ไม่ใช่ตลาดพระประแดงนะวันนี้บุกมาเพื่อของหวานที่นี่เลยนั่นเอง น้องแนนครับ
ค่ะ
ร้านเราเนี่ยชื่อร้านอะไรขอชื่อร้านเลย
เป็นวาฟเฟิลเต็มคำค่ะมาแน่ๆแน่นๆค่ะ
วอฟเฟิลเต็มคำ by แนนแนนก็คือน้องแนนเรานั่นเอง
ใช่
ที่น้องเบียร์ทำอยู่เนี่ยคือ
ไอ้คือไส้ฝอยทองค่ะ
ไส้อะไรหน้าอะไร เรียกว่าไส้หรือหน้าดี
เป็นหน้าฝอยทอง
หน้าฝอยทองดีกว่านะอุ้ย
ใช่ มีจุกๆชิ้นละ10
แพงไหมเนี่ยกี่บาทเนี่ย
บาท
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไม่ใช่พี่มาทำรายการแล้วขาย10 บาทคือ
ไม่ใช่เลย
เฮ้ยแต่ชิ้นทำไมมันดูหรูดูแพงอะ
ก็คือว่าแบบเราแบบ เน้นคำว่าเต็มปากเต็มคำ
คือพูดง่ายๆ ทุกอย่างที่อยู่ด้านหน้าท่านผู้ชมเนี่ย10 บาท
ใช่ค่ะ
ชิ้นละ10 บาท
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห น้องแนนครับ
ค่ะ
ร้านแนนแนนครับวอฟเฟิลของเราเนี่ยมีหน้าอะไรบ้างไหนบอกท่านผู้ชมทีละอย่างเลย
ค่ะอันนี้ค่ะจะเป็นตัวนี้จะเป็นหน้าที่ขายดีค่ะจะมีดั้งเดิมค่ะแล้วก็มีลูกเกด
อ๋อ
อัลมอนด์ แล้วก็เป็นช็อก
อ่าฮะ
white choc นะคะแล้วก็เป็น two-tone ฝอยทองสตรอเบอรี่สับปะรดแล้วก็กล้วยค่ะ
โอ้โหกี่อย่างวะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แบบ10 เวอร์ชั่นให้ท่านเลือก
ใช่ ค่ะ
และที่สำคัญท่านไม่ต้องกลัวนะ น้องเบียร์ครับเปิดฝาเลยบุ๊ก เขา นี่คือเครื่องยืนยันว่าเขาไม่ได้เอาของค้างคืนมาขายท่าน
ใช่ค่ะ
ดูที่ข้างหน้าน้องเบียร์นี่คือเราจะทำใหม่ๆสดๆถูกต้องไหมครับน้องเบียร์ นี่ เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกลัวไม่ใช่ของเก่า ร้านนี้นำเสนอเลยนะครับและอย่างหนึ่งท่านไม่มีเงินสดท่านสามารถสแกน QR Code Mobile Banking ได้เช่นกัน
ใช่ค่ะ ได้
ถ้าสมมติว่าพี่ซื้อสัก10 ชิ้นมีแถมไหมเนี่ยที่ร้านเนี่ย
ค่ะที่ร้านนะคะจะซื้อครบ10 ชิ้นนะคะแถมฟรี1ชิ้นค่ะเลือกหน้าได้เลย
เฮ้ยทำเหมือนซูชิเลยคือซื้อ10 แถม 1 อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วหน้าอะไรวาฟเฟิลของเรานะครับหน้าอะไรที่ขายดีและขอนำเสนอท่านผู้ชมเนี่ยที่ขายดีที่สุด
ถ้าขายดีนะคะจะเป็นถ้าเกิดโซนแบบวัยรุ่นจะเป็นพวกตัวช็อกค่ะช็อก white choc two-tone เนี่ยค่ะ
อ๋อช็อกตรงนี้ใช่ไหม อ๋อนี่
ใช่
two-tone ก็จะเป็น white choc กับช็อกโกแลตหรือใครจะชอบช็อกโกแลตอย่างเดียวหรือ
ใช่ค่ะ
white choc ก็ได้
ใช่ค่ะ
นี่คือวัยรุ่นชอบและแก่ๆที่กินได้ป่ะ
ใช่ ถ้าเกิดแบบผู้ใหญ่ขึ้นมาค่ะจะชอบเป็นสตรอเบอรี่กล้วยหอมฝอยทองอย่างเงี้ยค่ะลูกเกดอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือจะโตหน่อยนะแต่วัยผมบอกไว้ก่อนนะครับจะวัยทองหรืออะไรก็ยังกินแบบแนวช็อกก็ได้เช่นกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับที่นี่เรามีสาขาอะไรไหมหรือที่นี่ที่เดียว
มีที่นี่ที่เดียวค่ะ
อ๋องั้นขอเบอร์มือถือให้ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งก่อน
ได้ค่ะ086ค่ะ229 1295ค่ะ
ตลาดเสริมสุขบางบ่อนะครับไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวานเครื่องใช้ที่จอดรถก็มากมายท่านมาปุ๊บนะครับนะร้านน้องแนนของเราจะอยู่ทางเชื่อมระหว่าง โซนขายสินค้ากับตลาดสด ตรงเนี้ยจะเป็นทางตรงกลางเรียกว่าแลนด์มาร์คแล้วกันนะเราจะตั้งอยู่ตรงนี้เลยนั่นเอง
ใช่ค่ะ
เฮ้ยพี่ได้ข่าวว่าแถวนี้มันมีโดนัท crispy อะไรที่มันอร่อยอร่อยอยู่ตรงไหนอะ
อ๋อใช่ค่ะจะเป็นของหิ้วร้านข้างๆเลย
ฮะ ตรงนี้ป่ะ อ๋อคือจะเป็นฮิ้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ของน้องแพลวใช่ไหมไอ้บอก crispy crispy นะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อเฮ้ยอันนี้ตัวเด็ดเฮ้ยเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวบุกแบบสายฟ้าแลบไม่ต้องบอกน้องแพลวเลยด้วยกันยังไงนะพี่ขอให้กิจการของน้องแนนน้องเบียร์เฮงๆปังๆนะ
ใช่ ได้เลย ค่ะขอบคุณค่ะ
ของคาวไม่ต้องกลัวก็มีเครื่องใช้ก็มีแต่สายหวานห้ามพลาดขอฝากร้านน้องแนนไว้ด้วยนั่นเองนะครับนะขอบคุณมากๆครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะครับและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มา ผมก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ผมน้องแนนน้องเบียร์จบอยู่ที่ร้านอะไรครับ
ร้านวาฟเฟิลเต็มคำ by แนนแนนค่ะ
ตลาดเสริมสุขบางบ่อตรงโซนตรงกลางแลนด์มาร์คนั่นเองนะครับ มีเรื่องราวอะไรดีๆอีกติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปกับ CHANAVEE นะฮะคราวหน้าผมจะนำเสนอของสวยๆหวานๆอร่อยๆเด็ดๆแบบนี้อีกที่ไหนติดตามกันวันนี้ก่อนสวัสดีครับ ขอบคุณน้องเบียร์น้องแนนมากครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
พี่46แล้วเนี่ยพี่ขอกินแบบไอ้พวกนี้ก็ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
อ๋อ ดีอะทำแล้วดีอย่างตรงนี้มันหอมคือมันหอมโดยธรรมชาติเลย
ใช่ ถ้าเกิดร้อนๆอาจจะอร่อยมากแบบ พี่ CHANAVEE ลองไส้อะไรดีคะ
หอมอ่ะ